เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่า สัตว์เลี้ยงที่คุณชอบเลี้ยงนั้น สามารถบ่งบอกนิสัยของตัวคุณได้ ก่อนที่เราจะไปติดตามรับฟังรับชมก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ถ้าคุณชอบเลี้ยงกระต่าย คุณเป็นคนที่มีไหวพริบดี รู้จักเอาตัวรอด บุคลิกภายนอกของคุณรู้เป็นคนอ่อนแอ แต่ภายในของคุณนั้นเป็นคนที่เข้มแข็ง และมีเล่ห์กลซ่อนอยู่ รู้จักพลิกแพลงสถานการณ์ได้ดี สุขุม รอบคอบ มารยาทดี ไม่ค่อยชอบการปะทะกันซึ่งซึ่งหน้า ใจกว้าง รักสวยรักงามมีพรสวรรค์ในทางศิลปะ เป็นคนโรแมนติก แต่ติดจะรักสบายไปหน่อย ใจกว้างเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของคนอื่น ถึงกระต่ายจะมีนิสัยขี้ตกใจ แต่คนเลี้ยงกระต่ายกลับมีนิสัยที่เข้มแข็ง มาถึงคนที่ชอบเลี้ยงหนูกันบ้าง คนที่ชอบเลี้ยงหนูนั้นเป็นคนที่ฉลาด มีจิตใจที่แจ่มใส มองโลกในแง่ดี ชอบความก้าวหน้า ปรับตัวได้เก่ง บุคลิกเป็นคนเงียบขรึม รักอิสระ ไม่ชอบผูกมัด เก็บเงินเก่ง เพราะเป็นคนมัธยัสถ์ จะมีความสุขในการเก็บเงิน ที่เห็นเงินในบัญชีของคุณเพิ่มพูนมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็นคนที่จัดระเบียบได้ดี ถ้าคุณจะเชื่ออะไร คุณมักจะคิดทบทวน วางแผนก่อนใช้เงินเสมอ มาถึงคนที่ชอบเลี้ยงงูกันบ้าง คนที่ชอบเลี้ยงงูนั้น เป็นคนที่ช่างสังเกต เวลาชอบใคร ก็จะสังเกตเขาว่าคนที่เข้ามานั้น มีความจริงใจกับเขาเพียงใด แต่ถ้าคนที่เข้ามานั้นจริงใจ เขาก็จะจริงใจตอบ เป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อน แต่ว่าเพื่อนที่เขามีนั้น เป็นเพื่อนที่มีคุณภาพ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองเป็น โดยที่ไม่ชอบให้คนอื่นมาก้าวก่าย แล้วก็ไม่ชอบให้คนอื่นมาก้าวก่ายตัวเองด้วย บางมุมก็มีความก้าวร้าวอยู่นิดๆ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่จริงใจ แล้วก็รักความยุติธรรมเป็นที่สุด มาดูนิสัยของคนที่ชอบเลี้ยงเสือกันบ้าง คนที่ชอบเลี้ยงเสือนั้น เป็นคนที่หยิ่งทะนงตน ไม่ค่อยชอบฟังความคิดเห็นของคนอื่น คนคนนั้นไม่มีอำนาจมากกว่าตัวเอง บุคลิกจะเป็นคนที่เฉยชาและโดดเดี่ยว ไม่ค่อยเข้าหาคนอื่นก่อน โดยเฉพาะคนแปลกหน้า เขาจะมีปัญหาทางด้านเรื่องความสัมพันธ์กับผู้คนสำหรับคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับเขา เขาจะต้องการความรักความอบอุ่นอย่างมาก มีบุคลิกที่น่าเกรงขาม ถึงแม้บางคนจะไม่ได้มีตำแหน่งยศอะไร แต่คนอื่นๆ มักจะนับหน้าถือตาและให้เกียรติเขาเสมอ เป็นคนที่มีอำนาจในตัวเอง สามารถเป็นเจ้าคนนายคนได้ สง่าผ่าเผย ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับทายนิสัยจากสัตว์ที่คุณชอบเลี้ยง ลืมคอมเมนต์ในใต้วิดีโอนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ